ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตบอกก่อนนะครับ ว่าผมจะขึ้นไลฟ์สดวันไหนนะครับ ผมจะขึ้นไลฟ์สดวันพุธที่สามสิบนะครับผม ผมจะขึ้นไลฟ์สดวันที่สามสิบนะครับ ก็จะเป็นช่วงกลางคืนนะครับ พอดีว่ามันตรงกับช่วงสิ้นเดือนพอดีนะครับ ซึ่งผมคงหยุดขายของไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องมาไลฟ์สดตอนกลางคืนนะครับ คือผมขายของเสร็จประมาณ สี่ห้า ทุ่มใช่ไหมนะครับ แล้วผมก็จะขึ้นไลฟ์สดต่อเลยยาวเลยนะครับ ถ้าไม่ขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่า <laughs> เงินอยู่กับพระหมดเลยประมาณนั้นนะครับอ่ะคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมารีวิวพระของลูกค้าที่สั่งผมไว้นะครับ ก็ได้มาสององค์นะครับนะคนแรกครับ มีพี่ท่านหนึ่งคนแรกนะ พี่เขาได้สั่งไว้แล้วเขาก็เลือกเอาองค์สีดำนะครับอ่ะเดี๋ยวมาส่องความสวยกันครับ นี่ครับ <laughs> ส่องโคตรมัวเลยอ่ะดูอย่างนี้แล้วกันเนาะนะครับ เป็นพระศิวลีองค์จ้อยปีปีสองพันห้าร้อยถึงปีศูนย์เอ้ยปีสองพันห้าร้อยถึงปีหนึ่งห้าประมาณนั้นนะครับอ่ะนี่นะครับ ตรงตามตำราเป๊ะนะครับ ด้านหลังมีลายนิ้วมือนะครับ จริงๆพระเขาก็จะโค้งไปข้างหน้าแบบนี้นะนะครับ อันนี้มันเรียบแล้วมองไม่เห็นนะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรผมมีรูปให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะจะเป็นพิมพ์นี้นะครับ สีดำจะเป็นพิมพ์นี้นะครับอ่ะดูอันนี้ดีกว่า นี่นะครับ จะเป็นพิมพ์นี้นะครับ สังเกตง่ายๆ ข้างหน้าหน้าพระจะเป็นประมาณนี้นะครับ สังเกตง่ายๆอ่ะดูครับ เห็นไหมเห็นเจ้างอยออกมาไหมด้านหน้านะครับ องค์จริงจะสวยมากครับนะครับ อันเนี้ยพี่เขาได้สั่งผมไว้นานแล้วน่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับ พอดีว่าผมเคยบอกไว้ว่าพี่ๆนะครับ อยากได้พระรุ่นไหนของหลวงพ่อกวยนะครับ แต่ขอรุ่นแบบราคาเบาๆนะนะครับ หรือว่า หนึ่งพัน ต้นๆประมาณเนี้ยนะครับ หลักร้อยหลักพันเนี่ยผมพอหาให้ได้แล้วผมหาได้ในราคาถูกๆนะครับนะผมก็ขอแบ่งพี่ๆสายตรงนะสายตรงมานั่นแหละนะครับ นี่นะครับ นี่แบ่งมาจากพี่นี่สิบอันดับสายตรงหลวงพ่อกวยนะครับ ก็มีเสี่ยบอยลาดพร้าวนะครับ อาจารย์ผมก็จะเป็นเฮียหนงกิ่งแก้วนะครับ นี่ได้มาจากพี่ๆนะครับ อ่ะนะครับ องค์เนี่ยนะครับ ผมปล่อยไปให้พี่เขาราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมปล่อยไปเก้าร้อยห้าสิบบาทนะไม่ข้าม หนึ่งพัน นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าผมพยายามจะกดราคาเออให้มันต่ำที่สุดนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็จะไม่ข้าม หนึ่งพัน ให้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะนะครับ ถ้าถามว่าผมได้กำไรกำไรไหมผมได้กำไรนะครับ ผมก็บอกพี่เขาตรงๆว่า ตอนแรกอ่ะผมกะว่าผมจะปล่อยให้พี่เขาเก้าร้อยบาทนะครับแต่พอดีว่าผมมาคิดคำนวณนะครับคิดคิดคิดคำนวณเงินนะครับ ผมเท่าทุนเลยมันมันไม่ได้กำไรนะครับผมก็เลยบอกพี่เขาว่าพี่ครับ เออผมขอเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมขอกำไรห้าสิบบาทนะครับนะพี่เขาก็ให้นะครับ นี่จริงๆแล้วเนี่ยพระเปล่าๆก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือไม่ก็ เออจริงๆพระเปล่าๆเนี่ยประมาณแปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ถ้าเป็นพระเปล่าๆนะนะครับแต่ของผมเลี่ยมกรอบให้ด้วยนะครับอันนี้ผมไปต่อราคาพี่เข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วผมก็ไปต่อราคาค่าเลี่ยมมาอีกทีหนึ่งนะครับนะมันก็เลยได้ราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะสังเกตดูไหมว่าเวลาผมจะมารีวิวพระอะไรเนี่ยผมจะบอกราคาต้นทุนผมทุกอย่างผมจะไล่ให้ดูเลยว่าผมได้มาเท่านี้ผมขายเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยผมพยายามให้มันชัดเจนมากที่สุดนะครับ นะ เนี่ย นะครับถ้าออกบัตรนะ ถ้าออกบัตรก็จะประมาณไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับถ้ามีบัตรด้วยพร้อมเลี่ยมกรอบด้วยมันจะราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ อ่ะมาดูองค์ที่สองครับองค์องค์ที่สองเนี่ยพี่เขารับผมไปประมาณ สองสาม องค์แล้วนะ พี่เขารับแบบมีบัตรไปด้วยนะครับตอนนั้นผมปล่อยให้พี่เขา สองพัน บาทมั้ง เพราะว่าพระสวยด้วยเลี่ยมกรอบด้วยแล้วก็มีบัตร สายตรงให้ด้วยหนึ่งใบนะครับมันก็เลย สองพัน บาทนะครับถ้าถามว่าผมได้กำไรเยอะไหมผมได้กำไรประมาณร้อยเดียวนะครับหมายถึงองค์ก่อนหน้านี้นะนะครับส่วนองค์นี้นะครับ อันนี้เป็นของอีกพี่ท่านหนึ่งนะครับเป็นพี่ท่านหนึ่งนะ พี่ท่านนี้นะครับโอ้โหใจดีมากเลยอะ ผมบอกว่าผมเอาเก้าร้อยห้าสิบพี่เขาโอนมาให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ โอ้ก็ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวต้องหาของแถมให้พี่เขาด้วยนะครับ อ่ะนี่นะครับ องค์นี้พิมพ์ไหนนะครับเดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ก็จะเป็นพิมพ์นี้ครับพิมพ์แดงนะครับ เป็นพิมพ์ไม่มีย่ามนะครับเนี่ยเห็นไหม พิมพ์ไม่มีย่ามนะครับองค์นี้จะเป็นองค์สีดำเนาะก็คือองค์นี้นะครับ นี่ไม่มีย่ามไม่มีย่ามส่วนพิมพ์มีย่ามนะครับนี่จะเป็นแบบนี้ผมบอกเลยว่า พิมพ์ไม่มีย่ามอ่ะมันจะหายากราคาหลักร้อยหลักพันแทบจะไม่มีเลย ไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเป็นของแท้นะมันจะราคาหลักหมื่นอย่างเดียวเลยมันจะราคาหลักหมื่นอย่างเดียวเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็บอกไว้ นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับถ้าเห็นขาย สองสามร้อย บาทเนี่ยตีเก๊ไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าพิมพ์ไม่มีย่ามเนี่ยราคาสอง สองสามร้อยบาทไม่มีนะครับ สองสามร้อย บาทไม่มีนะถ้าเป็นพิมพ์ไม่มีย่ามนะครับแต่ถ้าพิมพ์มีย่ามแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างสามพิมพ์นี้นะครับ ถ้าแบบเนี้ยราคาหลักร้อยก็ยังพอมีอยู่นะครับแต่ก็ราคาก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ขึ้นไปนะครับ เจ็ดแปดร้อย จนถึงหลักพันนะแล้วแต่ความสวยแล้วแต่มือของคนขายด้วยนะครับนะ นี่ส่วนสองพิมพ์เนี่ยจะหาง่ายจะหาง่ายเจอทั่วไปเลยนะครับ จะหาง่าย เออพี่เขาบอกว่าอะไรนะสายตรงพี่ต้นพี่ต้นศิษย์หลวงพ่อกวยอ่ะแกบอกว่าอะไรนะ พระศิวลีองค์จ้อยของหลวงพ่อกวยเนี่ย เออท่านสั่งโรงงานปั๊มมามั้ง นะครับสั่งโรงงานปั๊มมาสั่งมาจำนวนเยอะมากๆนะครับหลายหมื่นองค์เผลอๆถึงแสนองค์อันนี้ผมจำคำพูดเข้ามานะเรื่องจริงเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับอันนี้ สายตรงเขาพูดมานะครับพูดง่ายๆว่าหลายหมื่นองค์นะครับ หลายหมื่นองค์ แต่ก็ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีพิมพ์ต่างวัดด้วยมันจะมีพระศิวลีหลวงพ่อกวยออกออกต่างวัดด้วยนะแต่ผมจำชื่อวัดไม่ได้นะครับ มันจะเป็นวัดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละพิมพ์พิมพ์จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าถ้าเราส่องดูแล้วอ่ะเราจะรู้ได้เลยว่าไม่ใช่พิมพ์วัดโคสิตารามนะครับผมก็ไม่มีตัวอย่างให้ดูว่ะผมจำชื่อวัดไม่ได้อ่ะแต่ว่าเป็นหลวงพ่อกวยปลูกเสกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นหลวงพ่อกวยปลูกเสกเหมือนกันนะครับเขาขายอยู่อยู่หลักร้อยนะ นะครับ ผมเห็นแล้วแต่ผมไม่เอามานะครับผมเห็นแล้วว่าผมไม่เอามาเพราะว่าผมเน้นวัดโคสิตารามไว้ก่อนนะครับถ้าออกต่างวัดเนี่ยราคามันจะเบาพอเผลอผมจะปล่อยไม่ได้ด้วยนะครับก็เลยแบบไม่เอามานะครับผมเน้นวัดโคสิตาราม เน้นออกตรงวัดตรงที่มากกว่านะครับอ่ะผมก็ได้สองรุ่นนี้มานะครับส่วนองค์นี้นะครับเขาเรียกว่า พระศิวลีองค์จ้อยฐานหมอนหัวแหลมนะครับบางคนก็เรียกว่าหัวจรวดนะครับ นี่หัวแหลมจะแหลมแบบนี้ฐานจะใหญ่แบบนี้นะครับพี่เห็นตรงฐานไหม ฐานเนี่ยจะใหญ่ๆเขาเรียกมันจะคล้ายๆหมอนประมาณนั้นนะนะครับเขาก็เลยเรียกว่า พระศิวลีฐานหมอนนะครับฐานหมอนหัวแหลมเออประมาณนี้นะครับ นี่ส่วนองค์เนี้ยฐานจะเล็กเห็นไหมอ่าดูจากพระศิวลีองค์นี้ได้เลยนี่เห็นไหมฐานเล็กนะครับ นี่ ฐานจะเล็กๆแบบนี้นะครับ ดูอย่างนี้ดีกว่าเว้ยเห็นไหมฐานฐานจะเล็กนะครับ เนี่ยส่วนองค์นี้ก็ฐานเล็กนะครับ นี่เห็นไหมฐานเล็ก นะครับแต่ถ้าเป็นฐานหมอนเนี่ยฐานจะใหญ่แบบนี้เลยนี่ นี่พี่สังเกตเห็นอยู่แล้วแหละนี่นะครับจะฐานใหญ่แบบนี้เลยซึ่งราคาจะแพงนะ หลักพันอย่างเดียวเลย นะครับประมาณพันสามถึงสองพันนะครับ ประมาณนั้นแหละก็แล้วก็ก็แล้วแต่คนอ่ะแต่ถ้ามีบัตรด้วยก็ประมาณ สองพัน สองพันสองร้อย ประมาณนี้นะเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับอันนี้ก็ไม่ฟันธงนะ นะครับ นี่นะครับพระศิวลีสององค์นี้นะครับมีเจ้าของแล้วนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยนะครับก็ ส่งรูปส่งอะไรมาให้ผมก็ได้ถ้าผมพอหาได้นะครับเดี๋ยวผมจะหามาให้นะครับแต่พี่ต้องรับนะเพราะว่าผมหามาให้ผมต้องออกตังก่อนนะครับผมออกตังให้ก่อนนะครับถ้าผมหามาให้แล้วพี่ไม่รับอย่างเงี้ยซวยเลยนะครับ หมายถึงผมอะซวยเลย <laughs> อ่ะ สุดท้ายนี้นะครับผมผมก็ฝากไว้นะครับก็คือผมจะไลฟ์สดวันที่สามสิบนะครับพระมีอะไรบ้างนะครับ บอกผมบอกตรงๆเลยว่าพระหลุดรอบนี้มีเยอะมาก เพราะว่าอาทิตย์นี้ผมไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดใช่ไหมผมก็จะมีเวลาหาพระมากขึ้นนะครับสองอาทิตย์เต็มๆอ่ะผมใช้เวลาหาพระนะครับได้ของดีเยอะมากนะครับพระหลวงพ่อกวยก็มีพระย้อนยุคหลวงพ่อกวยก็มีนะครับ เอ่อพูดผมพูดง่ายๆว่าพระหลุดเยอะมากรอบนี้นะครับ ผมก็กังวลใจเหมือนกันว่าผมจะขายยังไงดีวะ เพราะว่า ถ้าผมขายถูกอ่ะบวกองค์ละห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าผมขายได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าพระบางองค์เนี่ยที่มันราคาหลักหลายๆร้อยหลักพันอย่างเงี้ย ถ้าผมเอามาขายห้าสิบบาทหกสิบบาทอย่างเงี้ยผมก็เสียดายหน้าพระถึงแม้ว่าพระบางองค์ผมได้มาถูกก็จริงนะครับแต่ว่า เราใช้ความสามารถเราหามาเราก็อยากได้ราคาที่มันสมน้ำสมเนื้อนะครับ ผมก็ไม่ได้ขายราคาสากลหรอกถ้าผมขายราคาสากลได้ผมขายไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นเอาว่าผมจะเอายังไงนะ <laughs> อ่ะถ้าถ้าพระมาถึงนะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้พี่ๆรับชมเหมือนเดิมนะครับอ่ะสุดท้ายนี้จริงๆละ อ่ะผมฝากอันนี้ด้วย อันนี้นะครับอันนี้ก็ได้หลุดมานะครับอันนี้ก็ได้หลุดมาอันนี้คือลูกอมนะครับ ลูกอมหลวงปู่ทิมนะครับ องค์นี้นะครับคือลูกอมหลวงปู่ทิม ชื่อว่าลูกอมหลวงปู่ทิม บอลวานิชนะครับบอลวานิช ปีหนึ่งเจ็ดนะครับอ่ะใครใส่หลวงปู่ทิมก็น่าจะรู้อยู่เนาะว่าบอลแปลว่าอะไรนะครับ อ่ะนี่นะครับ บอลวานิชนะครับบางคนก็เรียกว่าบอลน้ำมันนะครับ นี่ อันนี้ก็ได้หลุดมานะครับ จริงๆได้มาตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วแหละแต่ผมเก็บไว้นะครับ ไม่ได้เอาขึ้นมาให้พี่ๆดู นะครับ เพราะว่านานๆได้ของดีของหลุดมานะครับ อ่ะ อันนี้ถ้าใครจะรับผมเปิดไว้ สองพัน นะครับต่อราคาได้นะครับเพราะว่าผมได้มา มาถูกนะครับอืมผมได้ในราคาหลุดมา นี่นะครับสามารถออกบัตรได้นะครับออกบัตรรับรองได้ อันนี้บอล วานิชปีหนึ่งเจ็ดนะครับสำหรับหลวงปู่ทิมนะครับอ่ะอันนี้ก็เก็บไว้ก่อน โอเคครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ